เราเนี่ยสรุปมาให้นะทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันที่มองว่า Honda Civic ในตอนนี้เนี่ยยังเป็นรถที่น่าใช้อยู่แรงขับง่ายนะขับขี่มั่นใจและหลายคนที่ถ้าเล็งตัวของ Honda Civic ไว้อันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับวันนี้ถูกใจสายซิ่งแน่นอนนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับ Honda Civic e:HEV ตัว RS นะครับในตอนนี้เนี่ย Honda Civic เนี่ยมีข้อเสนอมานะเป็นทางเลือกให้เราเนี่ยได้ออกรถได้ง่ายขึ้นเป็นทางเลือกให้กับคนที่สนใจในตัวของ Honda Civic อยู่ทั้งในเกรดที่เป็น Turbo นะฮะแล้วก็เป็นเกรดที่เป็น e:HEV แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงตัวรถด้วยว่าจุดไหนที่น่าสนใจเราเนี่ยสรุปมาให้นะทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันที่มองว่า Honda Civic ในตอนนี้เนี่ยยังเป็นรถที่น่าใช้อยู่ยังเป็นรถที่น่าสนใจอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆไล่เรียงเนี่ยให้ทุกคนได้ฟังกันเดี๋ยวขอเริ่มที่ตัวของข้อเสนอก่อนละกันคือตอนนี้ Honda Civic เนี่ยมีให้เลือกสามเกรดนะฮะเกรดเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นตัวของ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล Plus นะครับเขาจะมาพร้อมกับข้อเสนอเนี่ยประมาณสามตัวเลือกด้วยกันข้อเสนอแรกนะฮะคือจะมีส่วนลดเนี่ยสูงสุดถึง แปดหมื่นห้าพัน บาทนะแล้วก็จะมาพร้อมกับฟรีประกันภัยหนึ่งปีแล้วก็ตัวของ Honda Ultimate Care ทางเลือกที่สองเนี่ยก็จะเป็นดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับตัวของ Honda Exclusive Care ห้า ปีซึ่งเดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ฟังว่าตัวของ Honda Exclusive Care ห้า ปีตรงนี้เนี่ยมันดียังไงมันน่าสนใจยังไงแล้วก็ตัวเลือกที่สามของตัว หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ยก็คือจะเป็นตัวของ Double Smile Plus นะฮะก็จะมาพร้อมกับค่างวดเริ่มต้นเนี่ยเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทหรือว่าเลือกดาวเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและก็อย่างนึงคือตัวของฟรีประกันภัยหนึ่งปีเหมือนกันแต่ถ้าขยับขึ้นมาเป็นในตัวของ e:HEV เนี่ยจะเป็นข้อเสนอเดียวกันนะครับก็คือตัวของดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อม Honda Exclusive Care ห้า ปีก็เดี๋ยวมาลงที่ตัวของ Honda Exclusive Care กันก่อนคือในตัวของ Honda Exclusive Care ห้า ปีตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาในตัวแพ็กเกจตรงนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของฟรีประกันภัยหนึ่งปีแล้วก็จะมีรับประกันเนี่ยตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยนานสิบปีไม่จำกัดระยะทางและอีกอย่างหนึ่งที่ดีเลยคือจะมีเรื่องของฟรีเรื่องของการเช็คระยะนะฮะทั้งค่าแรงค่าอะไรต่างๆเนี่ยครอบคลุมห้าปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลและอีกอย่างนึงคือตัวของ Honda Ultimate Care ที่จากเดิมเนี่ยเขาจะรับประกันคุณภาพตัวรถมาเนี่ยสามปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลเขาอัพเพิ่มอีกสองปี สี่หมื่น กิโลเท่ากับว่าเราจะได้ Honda Ultimate Care เนี่ยห้าปีหรือว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลตรงนี้ถือว่าเพิ่มความคุ้มค่าได้มากเพราะว่าถ้าเราออกรถมาบางคนกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายนะหลังการขายเราต้องซ่อมเราต้องปรับอะไรบ้างแต่ว่าถ้า ได้ในส่วนนี้เข้ามาช่วยเนี่ยผมมองว่ามันช่วยในเรื่องของการตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเราสามารถที่จะ save cost ลงไปได้ มีการรับประกันต่างๆ เข้ามาที่เยอะ การใช้รถของเราเนี่ยก็จะสบายใจมากขึ้น และเดี๋ยวในตัวของโปรโมชั่นในรุ่นอื่นๆ เราจะสรุปให้ฟังว่ามีอะไรอีกบ้าง เพราะว่า Honda ก็ถือว่ากระตุ้นตลาดในช่วงปลายปีนี้อย่างเต็มเหนียวแล้วนะฮะ กลับมาที่ตัวรถของเรานะฮะ คือตัวของ Honda Civic e:HEV รุ่น อาร์ เอส ตัวนี้นะมาพร้อมกับราคาค่าตัวเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จุดแรกเลย ที่ยังมองว่ารถคันนี้ยังน่าสนใจอยู่คือเรื่องของดีไซน์ความหล่อความเท่ของตัวรถ คือในตัวนี้เนี่ยที่เป็นรหัส เอฟ อี เนี่ยเรื่องของดีไซน์เนี่ยผมถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆแล้ว ด้วย size body ที่มันดูใหญ่ พอมาพร้อมกับตัวท็อปเนี่ยล้อขนาด สิบแปด นิ้วมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเนี่ยมันดูลงตัวมากในตัวนี้ เรื่องของหน้าตาอันนี้รู้สึกว่าน่าจะถูกใจหลายๆคน และสำหรับใครที่เลือกตัว อาร์ เอส เนี่ยอาจจะจบตรงนี้ได้เลย คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้ว คือมันหล่อมาจบแล้วแน่นอนนะฮะในพวกกระจกมองข้างสีดำ แบตโลโก้ อาร์ เอส ต่างๆนะฮะ หรือจะเป็นเรื่องของสปอยเลอร์ด้านหลังที่มีการติดตั้งมาให้ แต่ว่าใครที่สมมุติว่าอยากตกแต่งเอง อยากได้ความสวยงาม อยากไปแต่งข้างนอกเพิ่มเติม ลงไปเล่นในตัว อี แอล Plus ก็ได้ที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด ตัวนั้นมันจะมีความ clean กว่า มีความเรียบกว่า ได้ขนาดล้ออะไรพวกนี้ที่แตกต่างกัน ก็ไปตกแต่งเพิ่มเติมกันได้ แต่ใครสายซิ่ง อยากจูนเครื่องด้วย เอาแรงด้วย อยากแต่งหล่ออีก เล่นตัวเทอร์โบเลยก็ได้นะ อันนั้นราคาถูกสุด feeling การขับขี่ก็มีความแตกต่างกัน ซึ่งเราเคยรีวิวในตัวของ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบไปแล้ว มันจะสนุกกันคนละแบบ ถ้าเราเทียบกันในตัวของเครื่องยนต์ e:HEV ในรุ่นนี้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวเทอร์โบเนี่ยมีส่วนลดด้วย ก็จะได้ลดในราคาที่ออกมาเนี่ยไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท ถ้าเราไปออกในตัวเทอร์โบนะ อันนี้ยังไม่รวมพวกแบบเรื่องหลังบ้งหลังบ้านอีกนะ ว่าเขาจะให้อะไรมาอีกเท่าไหร่ อันนี้ก็ลองดู แต่สำหรับผมแล้วคือถ้าตัว อาร์ เอส เนี่ยมันจบแน่นอนซื้อมาหล่อแน่นอนจบครบมาเลยจากโรงงาน ถ้าแต่สิ่งที่ขาดอยู่อย่างเดียวที่อยากได้เพิ่มในตอนนี้ก็คือแค่มีในส่วนของกล้องรอบคันแล้วก็ blind spot เท่านั้นเอง ต่อมาจุดที่สองนะฮะที่ยังประทับใจในตัวของ Honda Civic อยู่เนี่ยคือเรื่องของพื้นที่ภายในห้องโดยสาร เพราะว่าถือว่ามีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่นั่งสบาย ถ้าลองเทียบกับคู่แข่งเดียวกันใน segment ของ Civic จริงๆเนี่ยเขามี interior ที่ค่อนข้างจะกว้าง แล้วก็ได้เปรียบในจุดนี้นะฮะอย่างพื้นที่นั่งแถวสองเนี่ยที่นั่งอยู่เห็นไหมฮะพื้นที่ของ legroom เหลือนะถือว่านั่งสบายสำหรับรถที่เป็นซีดานแบบนี้ headroom มันจะไม่ได้เหลือเยอะมากหรอกรถสไตล์แบบเนี้ยแต่ว่าก็จะมีแอร์แถวสองมาให้นะครับมีตัวของพอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็น Type C เนี่ยสองตำแหน่ง เนื้อเบาะต่างๆ นั่งสบายครับตัว อาร์ เอส ก็จะเดินด้ายสีแดงนะเป็นเอกลักษณ์ของเขาจะได้มาแค่ในรุ่นท็อปที่เป็น อาร์ เอส เท่านั้น ส่วนพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยมันดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างลงตัวนะ ถ้าพูดกันจริงๆ คือเรื่องของ Layout การใช้งานต่างๆของรถ Honda เนี่ยมันใช้งานง่ายขึ้นมาและสามารถปรับตัวได้เร็ว สามารถใช้งานได้เลย ส่วนในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่นในตัวหน้าจอกลางขนาด เก้า นิ้วเนี่ยก็จะมีการรองรับตัวของ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย หรือว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการที่เกี่ยวกับตัวของ Google Built-in อ่ะมีมาให้เหมือนกันเนี่ยการเชื่อมต่อรวดเร็วด้วย อันนี้ถือว่าดีนะฮะแล้วก็จะมีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ที่เป็นดิจิตอลเหมือนกันขนาด สิบจุดสอง นิ้ว คือเวลาเราเป็นผู้ขับขี่เนี่ยมันจะรู้สึกว่าภายในรถเนี่ยมันดูกว้าง คือคอนโซลหน้ามันไม่สูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้ ภายในรถคันนี้มันดูเป็นรถที่มีความน่าขับขี่ ดูไม่อึดอัด อันนี้เป็นจุดที่รู้สึกว่า Honda เนี่ยทำออกมาได้ดีในตรงนี้นะฮะ ก็ถือว่าอันนี้เป็นจุดที่สองฮะที่เราประทับใจในตัวนี้ มาต่อที่จุดที่สามนะฮะขับ Honda Civic จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้นะ คือเรื่องของการขับขี่นะครับ เพราะว่าเป็นรถที่มีการขับขี่ที่ดี โดยในตัวของ Honda Civic e:HEV เนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร แล้วก็ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยสองตัวด้วยกัน ก็เท่ากับว่าเครื่องยนต์รวมมอเตอร์แล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดเนี่ยสามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรนะฮะ ซึ่งสิ่งที่ผมชอบเนี่ยคือเรื่องของอัตราเร่งนะครับเนี่ย ถ้าเติมคันเร่งไปนะครับ เนี่ยคืออัตราเร่งอ่ะ smooth แล้วก็นุ่มนวล ซึ่ง สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรเนี่ยมันแรงมากนะ ถ้าเราใช้ความเร็วในช่วงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยจะมีอัตราเร่งที่ตอบสนองได้ดีมาก เพราะว่าคันนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยในการขับเคลื่อนเป็นหลักนะทำให้อัตราเร่งเนี่ยดี แต่ว่าพอเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันจะมีในช่วงความเร็วปลายที่แรงเนี่ยจะตกนิดนึง ซึ่งจะมีความแตกต่างจากในตัวของ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ เพราะว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเนี่ยจะได้ความเร็วปลายที่แรงมากกว่า คันนั้นเนี่ยมันจะมีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดเนี่ยสองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร แล้วมันจะมีความแตกต่างในเรื่องของ feeling การขับขี่เล็กน้อยที่ในตัวเทอร์โบเนี่ยน้ำหนักตัวรถเนี่ยมันเบากว่า อันนั้นก็จะสนุกไปอีกแบบ แต่ถามว่าตัว e:HEV เนี่ยมันก็ได้ความสนุกของมันอยู่ในช่วงความเร็วที่ไม่เกินสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงละกัน อัตราเร่งเนี่ยจะยังโอเคอยู่ แต่ว่าในความเร็วปลายเนี่ยจะมีความเหี่ยวเหี่ยวกว่านิดนึง แต่ถามว่าอัตราเร่งเนียนไหมแรงไหมแรงนะครับคันนี้ feeling ของพวงมาลัยเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจนะฮะเนี่ย นะพวงมาลัยกระชับนะฮะ โยกเปลี่ยนเลนนะ เนี่ย feeling พวงมาลัยดี ขับขี่ได้มั่นใจนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่า Honda Lane Watch ยังมีมาให้อยู่นะ นี่กล้องสำรวจการนะฮะสุดคลาสสิกของเรา มันก็มีประโยชน์ในบางเวลานะเนี่ยถ้าสมมุติอยากเปิดแช่ไว้ดูฝั่งซ้ายก็ได้ มีรถมาไหมอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของตัว Lane Watch นะ แต่หลักๆเราก็อยากได้กล้องรอบคันมากกว่าในตอนนี้นะเนี่ย feeling การเข้าโค้งครับ เห็นไหมมันเข้าโค้งได้มั่นใจครับในตัวของ Civic ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเป็น MacPherson Strut นะครับแล้วก็ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ Multi Link ก็จะให้การขับขี่ที่ดีอยู่แล้วนะซึ่งจะมีโหมดการขับขี่เนี่ยให้เราใช้ด้วยก็คือมี Eco Normal Sport แล้วก็ Individual นะฮะซึ่งโหมดที่เราลองเหยียบให้ทุกคนดูเมื่อกี้จะเป็นในโหมด Normal นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองมาที่โหมด Sport บ้าง ในโหมด Sport เนี่ยมันจะมีเสียงสังเคราะห์ให้ด้วยนะฮะเราเร่ง อ่ะจะมีเสียงเข้ามาเพิ่มความเร้าใจมากขึ้นแต่ก็เป็นเสียงสังเคราะห์นะแต่ก็ช่วยเพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ให้เร้าใจมากขึ้นนะฮะเนี่ยแต่อัตราเร่งเห็นไหมเนียนมาก เนี่ยถ้าเหยียบมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนี่คือสบายๆเลยนุ่มนวล แรงขับง่ายนะขับขี่มั่นใจอันเนี้ยลองโยกเลนซ้ายนะครับ เนี่ยขับขี่ได้ดีซึ่งถามว่าจุดอ่อนเนี่ยก็จะมีอยู่คือเรื่องของการเก็บเสียงการเก็บเสียงคันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามานะถ้าเราเจอในพื้นถนนที่เป็นพื้นคอนกรีตแต่ว่าถ้าเราเจอพื้นยางมะตอยเนี่ยเหมือนในตอนนี้ที่เราขับอยู่เนี่ยอันนี้ก็สบายๆนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายแต่ว่ามันจะมีสูตรโกงอยู่อย่างหนึ่งถ้าไม่ค่อยอยากได้ยินเสียงรบกวนเข้ามาเนี่ยถ้าเลือกตัวท็อปที่เป็น อาร์ เอส เนี่ยเปิดลำโพง Bose เลยเสียงรบกวนเนี่ยหายแน่นอนอันนี้ confirm นะฮะลองมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันเพราะว่าเคยขับตัว อาร์ เอส ไปแล้วด้วยเปิดลำโพง Bose จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ทันทีแต่ก็จะมีเข้ามาตามที่บอกไปคือเรื่องของพื้นถนนคือหนึ่งปัจจัยแล้วก็ความเร็วที่เราขับด้วยว่าเราขับเร็วหรือเปล่านะฮะแล้วมาต่อเลยเรื่องที่สี่นะฮะมันจะสอดคล้องกับการขับขี่พอดีคือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะฮะเพราะว่าคันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าสามร้อยสิบห้านิวตันเมตรเป็นแรงม้าที่เยอะนะครับที่เราลองเหยียบให้ดูเนี่ยมีการขับขี่ที่ค่อนข้างจะ แรงเร็วทันใจแต่ว่าได้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ดีคันนี้เนี่ยเคมาที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งการใช้งานจริงของเราตั้งแต่ได้ทดลองขับ Honda Civic มาเนี่ยเราจะทำได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะนี่คือค่าเฉลี่ยที่เราทำได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครขับรถไม่เร็วมากนะฮะคันนี้ถังน้ำมัน สี่สิบ ลิตรแน่นอน หกร้อย โล เจ็ดร้อย โล มีให้เห็นแน่นอนถ้าขับได้ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรทำได้สบายๆนะใครเท้าหนักหน่อยก็อาจจะได้ประมาณ หกร้อย นิดๆซึ่งขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปส่วนในตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเนี่ยคันนั้นจะได้อยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรที่เคยได้ทดลองขับไปจุดนี้แหละที่ อี เอช อี วี เนี่ยจะทำได้ดีมากกว่าเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการใช้เป็น Daily Use ใช้งานในทุกๆวันต้องการรถที่ประหยัดน้ำมัน Honda Civic ทำได้แน่นอนนะครับถือว่าเป็นรถที่แรงแล้วก็ทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยได้ดีแล้วก็มาที่เรื่องสุดท้ายเลยคือเรื่องที่ห้านะครับคือเรื่องของ Honda Sensing หรือว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ Honda Sensing เนี่ยมันก็จะมีพวก Adaptive Cruise Control Lane Keeping อะไรพวกนี้นะฮะซึ่งรถหลายๆคันเดี๋ยวนี้ เราก็จะเห็นว่าเขาก็ใส่กันมาหมดแหละพวกระบบช่วยขับขี่แต่ต้องพูดอย่างนี้ว่าใส่มาเนี่ยคือใส่มาเหมือนกันหมดแต่ทำงานได้ดีขนาดไหนเนี่ยอันนี้แต่ละเจ้าเนี่ยทำได้ไม่เท่ากันทำได้ไม่เหมือนกันแต่ของ Honda พูดหลายครั้งแล้วว่าเป็นระบบ Sensing ที่ทำงานได้ดีทำงานได้เนียนแล้วก็ค่อนข้างจะมีความเสถียรนะครับซึ่งการใช้งานเนี่ยมันจะอยู่ที่พวงมาลัยฝั่งขวาเราสามารถเปิดการใช้งานได้เลยนะครับใช้งานไม่ยากแล้วก็กดเซตเลยเนี่ยตอนนี้ผมล็อกความเร็วไว้ที่ แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ Adaptive Cruise Control นี่ก็คือช่วยเราเนี่ยจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของพวก Lane Keeping พวกนี้ก็ติดตั้งมาให้เนี่ยสามารถเปิดใช้งานได้หมดเลยนะแล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างดีด้วย เห็นไหมฮะเนี่ยช่วยเราดึงพวงมาลัยกลับเนี่ยถ้าเจอทางโค้งเนี่ยนะฮะรถเนี่ยก็จะช่วยเราได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยได้จนสุดนะถ้าเป็นทางโค้งอ่ะเราจะต้องควบคุมเองอยู่อันนี้จะเป็นจุดที่ระวังกันนิดนึงไม่ใช่ว่าเออเปิดแล้วให้รถจัดการทั้งหมดไม่ใช่นะฮะทางโค้งเนี่ยเรายังช่วยประคองนิดนึงซึ่งถ้าความเร็วไม่ได้เยอะมากเนี่ยรถก็จะยังพอประคองตัวไปได้แต่ถ้าในความเร็วเยอะๆเราต้องช่วยควบคุมเพิ่มเติมแล้วแต่ว่าถ้าเป็นในทางตรงอย่างเงี้ยทั่วๆไปเนี่ยอันนี้ใช้งานได้สบายๆเลยนะรถคันข้างหน้านะฮะมีรถบัสคันใหญ่ความเร็วเราก็จะตกลดลงถ้าระยะห่างมันเพิ่มออกไปความเร็วก็จะเพิ่มลดให้เราเองตามความเหมาะสมแล้วผมรู้สึกว่าในตัวของ Honda ทำตัว Sensing เนี่ยมาได้ค่อนข้างจะเนียนแล้วก็ตอบสนองได้ดี อ่ะ เนี่ยพอออกขวามานะฮะ ความเร็วก็เพิ่มขึ้นมาแล้วถ้าไม่ใช้งานแตะเบรก ระบบก็จะปิดไปหรือว่าจะกดปิดเองทั้งหมดก็ได้เหมือนกันนี่ ครับอัตราเร่งนะ โอ้โหอัตราเร่งดีครับเนียนมากมาสรุปภาพรวมกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาพูดถึงตัวของข้อเสนอของ Honda ในแต่ละรุ่นนะเพราะว่าเขามีโปรมาเยอะมากนะครับเพื่อส่งท้ายปีนี้เนาะก็เดี๋ยวมาลองไล่ดูกันนอกจากตัวของ Honda Civic แล้วที่เราอธิบายไปเนี่ยในรุ่นอื่นๆมีโปรโมชั่นอะไรเนี่ยที่น่าสนใจบ้างมาเริ่มกันที่ตัวของ Honda เอช อาร์ วี e:HEV นะครับจะมาพร้อมกับข้อเสนอเดียวกับตัวของ Civic e:HEV เลยคือมีตัวเลือกที่เป็นดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะบวกกับ Honda Exclusive Care ห้า ปี ก็จะมีรายละเอียดต่างๆเนี่ยตามที่เราบอกไปเลยนะครับต่อมานะฮะในตัวของ ซี อาร์ วี Turbo เนี่ยก็จะมาพร้อมกับดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Honda Exclusive Care ห้า ปี และมีบัตรเติมน้ำมันเนี่ยถึง สองหมื่น บาท ส่วนถ้าเป็น ซี อาร์ วี e:HEV เนี่ยก็จะมาพร้อมกับทางเลือกที่เป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บวกกับ Honda Exclusive Care ห้า ปี คันต่อมามาที่พี่ใหญ่กันบ้างนะฮะเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเลยสำหรับ New Accord e:HEV มาพร้อมดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บวกฟรีประกันภัย หนึ่ง ปี หรือว่าถ้าใครเนี่ยเป็น Honda Royalty นะฮะดอกเบี้ยเหลือเพียง ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ และรถยนต์ไฟฟ้าของทาง Honda นะฮะ อี เอ็น วัน มีโปรโมชั่นเหมือนกันมีดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อม Honda Exclusive Care ห้า ปี และมี Wall Charger มาให้ด้วย ส่วน Honda Royalty เนี่ยดอกเบี้ยเหลือ ศู ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ รับส่วนลดเพิ่มเติม ห้าหมื่น บาทด้วยสำหรับลูกค้าราชการ รัฐวิสาหกิจ และกลุ่มลูกค้าอาชีพพิเศษ และมาที่รุ่นสุดท้ายรุ่นนี้นี่โปรเยอะสุดนะฮะ คือตัวของ Honda City นะฮะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวของ Honda City Turbo กันก่อน ทั้งในตัว ซีดาน แล้วก็ตัว Hatchback ทางเลือกที่หนึ่งเนี่ยจะมีส่วนลดเนี่ย เจ็ดหมื่น บาท จะมาพร้อมกับทางเลือกคือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ Honda Ultimate Care หรือจะเป็นประกันภัยเนี่ยสองปี พร้อม Honda Ultimate Care ส่วนทางเลือกที่สองเนี่ยจะเป็นดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อม Honda Exclusive Care ห้า ปี ทางเลือกที่สามเนี่ยจะเป็น Double Smile Plus สำหรับ Honda City Hatchback ในเกรด S Plus เนี่ย Honda ช่วยผ่อน เจ็ด ปีรวมมูลค่าสูงสุดเนี่ย หนึ่งแสนสี่พันสี่ร้อย บาท หรือจะเป็นผ่อนเบาเริ่มต้นเพียงเดือนละ สามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท หรือเลือกดาวน์ต่ำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออีกหนึ่งทางเลือกคือฟรีประกันภัย หนึ่ง ปี และ Honda Ultimate Care และมีการรับส่วนลดเพิ่มเติม ห้าพัน บาทสำหรับนักเรียนนักศึกษานะฮะหรือว่าวิทยาลัยอาชีวะต่างๆ รวมถึงนักเรียนนักศึกษาจบใหม่เนี่ยที่อายุไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด ปี ต่อมาในรุ่นของ Honda City e:HEV ทั้งในตัวซีดานและ Hatchback เหมือนกัน ทางเลือกที่หนึ่งคือส่วนลด ห้าหมื่น บาทเนี่ยจะมาพร้อมกับทางเลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บวก Honda Ultimate Care หรือจะเป็นประกันภัย สอง ปีพร้อม Honda Ultimate Care ทางเลือกที่สองเนี่ยคือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ Honda Exclusive Care ห้า ปีก็มีมาให้เหมือนกัน แล้วก็รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเนี่ย ห้าพัน บาทนะฮะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะจบใหม่อายุไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด ปีเหมือนกันเลย และคันสุดท้ายนะ Honda City Hatchback ตัว Drive อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ e:HEV นะฮะมีส่วนลดเนี่ยถึง เจ็ดหมื่น บาท มาพร้อมกับทางเลือกที่เป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บวกกับ Honda Ultimate Care หรือประกันภัย สอง ปีพร้อม Honda Ultimate Care นะแล้วก็จะมีตัวของดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บวก Honda Exclusive Care ห้า ปี แล้วก็มีส่วนลดเพิ่มเติมอีก สองหมื่น บาทนะฮะโอ้โหอันนี้โปรแน่นจริงๆนะแล้วก็มีรับส่วนลดเพิ่มเติม ห้าพัน บาทเหมือนกันสำหรับนักเรียนนักศึกษานะฮะวิทยาลัยอาชีวะต่างๆ เช่นกันครับ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นทั้งหมดนะครับของ Honda นะที่เขาได้ออกแคมเปญมาเพื่อกระตุ้นตลาดนะครับใครสนใจสามารถไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะสนใจรถรุ่นไหนอะไรยังไง แต่ว่าถ้าพูดถึงตัว Civic ที่เรารีวิวกันในวันนี้ก็แน่นอนนะมันเป็นรถที่ค่อนข้างจะถูกใจวัยรุ่นอยู่แล้วด้วยเรื่องของดีไซน์การขับขี่นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบเนี่ยผมชอบตัว Honda Exclusive Care ห้า ปีกับที่มาพร้อมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเพิ่มความคุ้มค่าได้เลย เรื่องของค่าแรงค่าอะไหล่เช็คระยะพวกเนี้ยผมว่ามันดีอยู่แล้วมันช่วยลดคอสลดค่าใช้จ่ายของเราได้นะแล้วมันก็เป็นรถที่ขับขี่ได้สนุกและหลายคนที่ถ้าเล็งตัวของ Honda Civic ไว้อันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะในการที่จะ ออกรถในครั้งนี้นะ แต่ก็เลือกตามที่เราชอบนะฮะ อยากขับเทอร์โบ อยากขับไฮบริด หรืออยากรอแบบจบๆเลยก็เลือกตัว อาร์ เอส อยากแต่งเพิ่มเติมเอาตัว อี แอล Plus ก็ได้ อยากขับแรงอยากไปจูนเครื่องอะไรกันก็เลือกตัวเทอร์โบก็ได้ มีส่วนลดนะ ออกรถนี่ไม่ถึง หนึ่ง ล้านแน่นอน อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะฮะ ทั้งหมดในวันนี้นะ ก็คิดเห็นกันยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับในวันนี้ถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ จะได้ครบ หนึ่งหมื่น ซับเร็วๆนี้นะฮะ ก็ฝากติดตามกันด้วย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย